ฉันหลงรักแกไปแล้วนะ ไม่ยกให้ใคร เฮ้ยร้องไงต่อวะเสียใจกูไม่ไม่มีแฟนโอ้ยอีใครไปยิงสะกิดกู มาดิกูกำลังเสียใจอยู่มึงใช่ไหมไอ้สัตว์จะดีไปไหนสัตว์สะกิดกูรู้จะดีเหรอ ไอ้เหี้ยวัวมันรอรับอยู่ข้างบนไอ้สัตว์ เดี๋ยวก่อนนะมึงกูกำลังเสียใจอยู่มึงมาสะกิดกูแบบนี้ ขอตั้งหลักแป๊บนึงมาดิ ที่มันอยู่ข้างบนแล้วพี่จะไม่สู้เหรอ ต่ออยู่ข้างหน้าก็สู้เว้ยแน่จริงก็ลงมาดิเหี้ยอย่าสะกิดกูแบบนั้น มาดิมาไม่เคยกลัวหรอกนะ จะไปไหนฮะ จะลงมาทางนี้กันเหรอหรือว่าจะเอายังไง ใช้ความมามาดิเฮ้ยจะหลบพี่แล้วจบกระโดดเข้าไปก่อนเฮ้ยแต่ไอ้เหี้ยเพื่อนกูไปกันละสามคนเลยกันเหรอกูสุดท้ายกันเลยกันเหรอเหี้ยเลือดอืม เฮ้ยหนักใจกับตัวเองเหมือนกัน พันยากัน เอาไงต่อกับชีวิตดีวะเนี่ย ชอบเฮ้ยมีคนมาจี้จี้จี้โอ้มีมีโดนสักนัดเลย รากรากหัวที่ไม่เข้ากระโดดเข้า รถไฟแล้วก็ชอบชอบโอเคกระโดดสดเออไม่รอด เฮ้ยท่านแน่ซับศพพี่แบบนี้ก็ได้เดี๋ยวเจอกู ตอนแรกก็คิดว่าจะมาเล่นเกมแบบชิลๆนะแต่แบบเกมแบบนี้มันยอมไม่ได้ เรากลับไปเป็นเสียงปกติกันเลยดีกว่าไอ้มึงพากเสียงเมื่อกี้เลยแบบไอ้เจ็บคอไอ้สัตว์เอออะไรนะเปล่าไม่ไม่ได้เจ็บคอเลยแต่ก็จะ ตายไปซะสวยเพื่อนเอามัน คือแบบตอนนี้ค้านค้านมากแค้นมากประกาศมาซับศพพี่งั้นเหรอไม่ไม่ก็คือความจริงเราก็ไม่ได้แค้นอะไรกันขนาดนั้นเราก็แค่พูดไปตามสเต็ป ไม่ก็คือเอาจริงในมุมมองผมก็คือการซ้ำศพก็ มองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาได้แบบถ้าเกิดเรามองว่าแบบมันเป็นเรื่องแบบว่าเออแบบ อะไรวะเรื่อง ที่แบบว่าเออแบบแม่งน่ากลัวไม่ใช่ดิแบบว่าเป็นเรื่องที่แบบทำให้เราซีเรียสแบบว่าแบบเยกมันหยาบศักดิ์ศรี มันมันก็คือคนแบบนั้นแต่สำหรับผมเองไม่ใช่ทัศนคติก็ไม่ไม่เหมือนมันมันเป็นการซ้ำศพ ก็เรื่องมึงดิขาดความอบอุ่นก็ก็เรื่องมึงกูไม่ได้ขาดความอบอุ่นกับมึงนี่นะนั่นแหละครับยิ่งฟังยิ่งงงกับตัวเองเหมือนกันเฮ้ย นะ แต่ว่า ในเมื่อเขามาซ้ำศพเราแบบนี้เราจะทำให้เขารู้ว่าการซ้ำศพตีพี่มันเป็นยังไงเปล่าแล้วความจริงมันมีหลายคลิปที่เขาซ้ำศพผมแต่กูไม่ได้ชนะไงแต่ว่าคลิปนี้กูชนะไงเออกูก็เลยเอามาลงสัตว์ เป็นคลิปอื่นแบบเขาซ้ำศพกูแล้วแบบกูชนะก็ไม่ได้เหี้ยแต่กูก็ไม่กล้าลงหรือเปล่าวะเหี้ย ก็ความจริงนะนะ <laughs> ก็คลิปนี้แบบผมผมผมชนะไงเออแบบไม่ชนะแล้วแบบ ความจริงก็คือเพื่อนแบกด้วยอะไรก็คือแบบกูก็ไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันมีเพื่อนดีด้วยเหี้ยกูก็เลย ชนะได้ นั่นแหละนะด้วยความที่ฝั่งนั้นเขาซ้ำศพฝั่งเราก่อนเนี่ยแล้วก็แบบฝั่งเราแบบ <laughs> แบบมีไฟลุกโชนในตัวแบบว่าแบบมีกำลังใจในการเล่นเพิ่มขึ้นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแบบมี แบบว่าแบบมีกำลังใจเล่น <coughs> เกมมากขึ้นเยอะๆเนี่ยอืม ตรงนั้นเฮ้ยไม่ไม่โดด ไอ้เหี้ยไม่ไม่คิดจะโดนเลยตายไปซะอืมซ้ำศพพี่กันเหรอ ตายไปซะ เป็นไงล่ะซ้ำศพคนแบบพี่ไม่ได้นะ เปล่าเปล่าความจริงก็ซ้ำศพกูได้แล้วไม่ได้คิดมากข้างในการซ้ำศพเนี่ยถึงแม้ว่าคนทั่วไปเขาจะแบบมองว่ามันเป็นการหยาบศักดิ์ศรีก็ตามเถอะนะแต่แบบกูก็แบบ เฮ้ย มันก็แค่คนที่ขาดความอบอุ่นนะนะ แล้วกูก็ไม่ได้มีเวลาไปสนใจเขาด้วยนะ นั่นแหละนะคือความจริงในสมองกูที่คิดอยู่ ผมไม่รู้ว่าการผมไม่รู้ว่ามุมมองในการซ้ำศพของคนมันเป็นยังไงแต่ในมุมมองของผมก็ประมาณนี้แหละ แต่ว่าเหมือนเพื่อนในทีมผมเขาจะไม่ยอมแล้วนะก็คือแบบความจริงผมก็จะมาเล่นชิวๆแต่แบบว่าเออแบบว่าเหมือน เราเราเราก็ต้องแบบเออแบบเล่นเล่นเล่นบทไปตามน้ำมึงเข้าใจไหมแบบเพื่อนในทีมเขาร้อนกันหมดอะแล้วมึงแม่งเย็นอยู่คนเดียวมันก็ไม่ไม่ใช่แบบมึงก็ต้องร้อนตามเพื่อนเออเฮีย นั่นแหละนะ เฮ้ยแล้วก็ spoil ไปก่อนเลยช็อตนี้ผมพลาดใช่กูพลาดไอ้สัตว์ คือแบบว่า กูไม่รู้มันจะมาโผล่ตรงนี้ไงไอ้เหี้ยเออเนี่ยนะไอ้เหี้ยแล้วก็แบบว่าคือแบบผมได้ทำข้อตกลงกับไก่ไว้หมดแล้วนะก็คือแบบว่า เวลากูทำคลิปเมื่อไหร่มึงก็ค่อยขันเมื่อนั้นนั่นนะกูก็ไม่ไม่เข้าใจสัตว์คือแบบกูนอนดูหนังดีๆแม่งไม่เคยขันด้วยหรือว่ากูไม่เคยสนใจไม่รู้แต่แบบเวลากูทำคลิปปุ๊บ มึงแม่งมาขันตลอดเลย นั่นแหละนะ คือความเป็นจริง ซึ่งยังไงเพื่อนผมก็แบกอยู่แล้วครับเพราะว่าฝั่งนั้นมันทำให้แบบไฟในตัวเพื่อนผมมันลุกโชนไง นั่นแหละนะ ซึ่งด้วยความที่เกมเรานำแล้วสาม สามหนึ่งนั่นแหละนะเราก็เลยแบบมั่นใจมากแล้วว่าเกมนี้เราจะชนะซึ่ง spoil ไปก่อนเลยแค่เกมนี้กูแม่งแพ้สัตว์ฝั่งกูแพ้แต่แค่เกมเดียวเองนะนะอย่าไปคิดมาก นั่นแหละนะเหมือนกับว่าทางนั้นเขาจะวันฝั่งผมน่าจะมากเลยด้วยซ้ำนะมั้งเพราะว่า คือแบบเกมแรกเขาแบบว่าชนะเลยแบบชับฉบฝั่งผมไงฝั่งผมก็เลยแบบยอมไม่ได้แบบมันอยากสักสีเรา ซึ่ง ตามตัวผมผมไม่ได้คิดมากกับการซ้ำศพนะ มันก็เหมือนกับการวาร์ปใส่ในเกม อาร์ วี แน่นะ ผมก็ไม่ได้คิดมากนะถึงแม้คนอื่นเขาจะไม่คิดมากก็ตามแต่แบบเราก็แบบเฉยๆหรือเปล่า นั่นแหละนะคือแบบกูก็ไม่ไม่เข้าใจแบบไอ้วอลกูก็ตั้งแล้วนะเว้ยแต่แบบกระสุนมันทะลุตัวกูมาได้ยังไง ไม่ เราทุกอย่างมันยังเป็นคำตอบเพราะว่าที่นี่คือ Free Fire Free Fire นั่นแหละนะ คำว่า Free Fire <laughs> ก็ ก็ที่นี่ Free Fire ครับ มันไม่ใช่บั๊กครับมันคือความรักของมันคือความลับของเกมเออ คือแบบมึงเห็นเมื่อกี้ไหมคือเข้าหัวเต็มๆเลยด้วย แต่แม่งไม่ดาวไอ้สัส แม่สัตว์ระยะนี้อาจจะแบบ damage อาจจะไม่ไม่ถึงก็ได้เนาะเออ อย่าไปคิดมากดิ เนาะใช่ไหม ใช่ไหมตัวเราเออเราเราจะไปโทษอะไรกับเกม Free Fire ไม่ได้เพราะว่าที่นี่ Free Fire Free Fire ครับ ใช่ แล้วช็อตนี้นี่ผมแบบมั่วมากเลยเพราะผมไม่รู้ศัตรูอยู่ไหนกูไม่ได้ใส่หูฟังไอสัตว์ปกติกูไม่ได้ใส่หูฟังอยู่แล้ว อะไรนะซึ่งเกมนี้แพ้ จริงๆก็เกือบจะชนะแล้วแหละแต่แบบว่าเพื่อนแบบต่อให้ต่อให้เขาแบบมีบทบ้างไอสัตว์ที่คลิปมันจบเร็วไปเพิ่งหกนาทีเอง นั่นแหละนะ แล้วเพื่อนก็แบบว่าเออแบบ ต่อให้ไปก่อนเลย เพื่อซ้ำไปก่อนแล้วก็เพื่อนว่าไงเออเพื่อนตายเนี่ยนะก็คือแบบเดี๋ยวคลิปมันจบเร็วขึ้นไปต่อให้เกมหนึ่งละกัน ซึ่งเกมนี้เขาก็มานัวกันที่บ้านที่ผมกำลังขึ้นมาอยู่นี่นะนัวกันรู้สึกประมาณสามตัวเลยหรือเปล่าเท่าที่ผมจำได้นะนะ ไม่ใช่หรอกมันต้องมันมานะเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาในขึ้นมาหนึ่งตัวแล้วจิ้วจิ้วสองชาร์จโอ้ไม่เข้าหัวไม่ไม่ดาวไอ้สัตว์ คือแบบว่าเออสองชาร์จไม่จริงกูนัดเดียวไม่ไม่มี damage หัวนะแบบ damage เดียวเลือดกูก็เกือบตายสัตว์ของกูไม่ damage หัวไม่ไม่ตายสัตว์สองหัวไอ้สองหัวไม่กากขนาดนี้เลยกันเหรอ ใช่สองหัวโคตรกากเลยอะ แม่งเทียบกับสองชาร์จแม่งไม่ได้เลยสองชาร์จนัดเดียวเยอะใช่สัตว์แผมหน้าเขาก็จะ nerf สองชาร์จเลย nerf ไปเลยเหี้ย เข้าใจสองชาร์จนะเห็นไหมแบบนัดเดียวเรื่อง แต่พอกูจับปุ๊บไอ้เหี้ยไปสามนัดแม่งไม่ down ไอ้เหี้ยกูไม่ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน นั่นแหละนะคือซึ่งตอนนี้เงินจะเพแล้วนะแบบว่าฝั่งผมลงไปสามแล้วแต่แบบว่า ไม่ไอสัตว์ฝั่งกูพลิกเกมมาได้เนี่ยนะชุบกันแล้ว ฝั่งกูแบบอืมมาสัตว์อยู่ตรงนี้กันหมดเลยแบบ แต่แบบเพื่อนก็ออกไปสู้กันข้างนอกนั่นแหละข้างนอกดาวตัวสุดท้ายมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ตัวสุดท้ายมันอยู่ไหนผมจำไม่ได้แล้ว แม่ตัวสุดท้ายมันอยู่ข้างนอกมันไม่ได้เข้ามาตรงนี้ซึ่งตอนนี้ฝั่งผมก็ชุบกันสามคนนับสามหนึ่งแบบนี้โอ้โหยังไงผลก็ชนะอยู่แล้วไอ้สัตว์ ก็คือแบบถึงแม้ว่าฝั่งผมจะไม่ได้โหดมากแต่ว่าเขาเรียกว่าสามัคคีคือพลังรู้จักไหมหรือที่ง่ายๆเขาเรียกว่าลุมเนี่ยนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนผมก็เช็คแถวนี้ไปก่อนแล้วก็ ระแวงแล้วเพื่อนไปไหนเฮ้ยเพื่อนยิงอะไรตรงนั้นเฮ้ยโดดมาแบบนี้ลาก่อน นั่นแหละนะก็คือการซ้ำศพเนี่ยก็คือถ้าซ้ำสำหรับผมก็ไม่ได้คิดมากเลยถ้ามึงไปซ้ำกับคนอื่นเขาจะหัวร้อนก็ได้นะ เป็นไปได้ก็อย่าไปซ้ำศพนะครับ จริงๆก็ถ้าเกิดเขาซ้ำศพก็อย่าไปคิดมากครับเพราะว่าเมื่อแม่งเมื่อก่อนอะยุคยุคแรกๆนี่การซ้ำศพ เขาก็ไม่ได้คิดอะไรกันอยู่หรือเปล่าวะแต่ว่ามันจะมีช่วงที่แบบดราม่าสัตว์ดราม่าแบบหนักๆเลย แล้วก็แบบการซ้ำศพก็กลายเป็นการทำลายศักดิ์ศรีอะไรแบบประมาณนี้ไปเลยเฮ้ยเสียงผู้หญิงเขาพูดอะไรนะ ได้ยินกันใช่ไหมเกมนี้แบบรู้สึกแบบมีกำลังใจว่ามีผู้หญิงมาเล่นด้วย ดีใจเหลือเกินนานๆที่จะมีเสียงผู้หญิง
เจ้าซื้อปืนไม่ได้
ก็แค่เสียงผู้หญิงหรือเปล่าวะสัตว์คิดมากยังไงกูกับเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรกันหรือเปล่าวะมันก็เมื่อเขาเนี่ยแหละไม่ได้ไม่ได้เป็นเชี่ยอะไรกัน <laughs> เรามาตั้งใจเล่นเกมไปเลยดีกว่า ตรงนั้นโอเคอืมแบบพี่แบบเข้มมาเลยสัตว์วิ่งวิ่งติดตรงนี้ก็ เฮ้ย มันต้องมีคนมาเก็บไอ้ดอกนี่เลย
เกมอยู่
ชอบกระโดดจิ๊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 โอ้ยมันได้ไอ้ดอกไอ้คิวซะด้วยเพื่อนไอ้เหี้ยเป็นเพื่อนร้านกูดิเป็นช่างมันไอ้สัตว์ช่วยกูตรงนี้กัน
แล้ว
กูก็ดาว
สวยเพื่อน มาชุบกูเร็วน้องสาวครับมาชุบพี่เร็ว
ไหน
สวยครับขอบใจที่มาชุบผมถึงพี่จะไม่รู้ว่าน้องเป็นใครก็ตามแต่ก็ขอบใจมากที่มาชุบพี่แต่ว่าตรงนี้เอาไงช่วยช่วยตายไปซะโอ้พี่เพิดไปแล้วไม่ต้องพันยาก็ได้นะเนี่ย
โคตรล้าคิว
ใครรัด ที่แน่ๆเลยแม่งไม่ใช่กูสัตว์เพราะกูแม่งยิงไม่ไม่ดาสักคนเลยเฮียแม่งมีแต่คนรัดกูอะเสียใจไหนดูหน่อยใครรัดโอ้โหเฮียเป็นสองคิวได้เป็นร้อยเจ็ดสิบ เสียใจเฮียศูนย์ก็ได้เป็นสามร้อยกับอีกเจ็ด สองร้อยเจ็ดสิบ ไอสัตว์ กูไม่ได้ซ้ำด้วยนะ คือแบบร้อยเจ็ดสิบเฮียสองคิวยอดเยี่ยมมากเลยเพื่อนไอ้เฮียเพื่อนรัด ตรงนั้นเอาไงเอายังไงโอ้โหไม่ไม่ดาว คือเราก็พยายามรากหัวแล้วนะแต่มันไม่เข้านะสวยเพื่อน เฮ้ย กูว่ากูไม่ได้คิวแน่นอนเลยไม่ได้คิวแอ็กซ์ช่างแม่งมันเนี่ยสัตว์ตั้งใจเล่นเกมดีกว่า ก็แค่เสียงผู้หญิงหรือเปล่าเราไม่ได้เป็นเฮียอะไรกับเขาหรอก <laughs> ต่อให้อยากเป็นก็ตามเถอะนะ แล้วหลังจากนั้นก็เล่นเกมกันอย่างยาวนานนานมากเลยนะใช่แต่ว่าผมก่อให้มันเร็วๆหน่อยนะจุดสุดท้าย นั่นแหละนะ ชนะ
ตาย
ชนะโดยที่ผมไม่ต้องทำอะไรเลย
นิดนึง
นั่นแหละนะไม่ได้ล้านด้วยนะ แต่ว่า เลือกพีคไปอยู่ตรงนี้ครับกูได้ เอ็ม วี พี ไอสัตว์ได้มายังไงไม่รู้แต่ที่รู้ได้แอ็กซ์เลยสัตว์บายฮะ